มีชายหนุ่มคนหนึ่งในประเทศไทยเขาเติบโตมาเหมือนคนทั่วไปในต่างจังหวัด มีชีวิตเรียบง่ายชอบใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆและครอบครัวเขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งชีวิตของเขาจะต้องเปลี่ยนไปเพราะสิ่งที่เรียกว่า การเกณฑ์ทหาร สำหรับคนไทยทุกคนการเกณฑ์ทหารไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากเจอทุกคน เพราะมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางคนอยากเข้ารับราชการบางคนพยายามหลีกเลี่ยงด้วยเหตุผลส่วนตัว และบางคนก็แค่ภาวนาให้โชคเข้าข้าง เหมือนชายหนุ่มคนนี้เขาหวังเพียงอย่างเดียวคือ อย่าให้จับได้ใบแดง เช้าวันหนึ่งในเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงเวลาขององค์การตรวจเลือกทหารทั่วประเทศ เขาตื่นตั้งแต่เช้าเตรียมเอกสารให้พร้อมแต่งตัวดีใส่เสื้อเชิ้ตขาวกางเกงขายาวเรียบร้อยเขามาพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนทุกคนมีสีหน้าตื่นเต้นบางคนหัวเราะกลบเกลื่อนบางคนเงียบขรึมราวกับกำลังภาวนาอยู่ในใจ สถานที่คัดเลือกเต็มไปด้วยเสียงพูดคุย เสียงเจ้าหน้าที่เรียกชื่อและเสียงหัวเราะของกลุ่มเพื่อนที่พยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเกินไป เขามองไปรอบๆเห็นชายหนุ่มอีกหลายร้อยคนที่มาด้วยเหตุผลเดียวกัน ทุกคนมีความฝันต่างกันแต่ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ใบดำหรือใบแดง เพียงใบเดียวเมื่อถึงคิวของเขาหัวใจเต้นแรงมือเย็นเหงื่อซึมเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความกลัวและความหวังในเวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่พูดเสียงเรียบให้เขาหยิบลูกบอลในกล่อง เขาหลับตาสูดลมหายใจแล้วหยิบขึ้นมา ใบแดง เสียงรอบข้างเงียบไปชั่วขณะก่อนที่เพื่อนบางคนจะร้อง เฮ้ย ด้วยความตกใจ ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนหัวใจหล่นวูบเขาไม่รู้จะยิ้มหรือร้องไห้ดีเพราะทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วเกินไป เขารู้แค่ว่าอีกไม่นานเขาต้องเข้ากรม ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดที่เคยมี จากคนธรรมดากลายเป็นทหารที่ต้องตื่นตีห้า ฝึกหนักกลับบ้านไม่ได้ตามใจและใช้ชีวิตในระบบที่เข้มงวดมากกว่าเดิมหลายเท่า วันเวลาผ่านไปไม่นานเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับความจริง เขาเริ่มเตรียมร่างกายฟิตร่างเตรียมใจแต่ความกลัวในใจยังคงอยู่เพราะเขาเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับชีวิตในค่ายทหาร ทั้งเรื่องการฝึกที่โหดการลงโทษการอยู่ร่วมกับเพื่อนใหม่ที่หลากหลาย และความคิดถึงบ้านที่แทบจะทนไม่ไหว วันที่ต้องเข้าค่ายมาถึงเขาก้าวขึ้นรถบัสพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียว พ่อแม่มาส่งด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แม่พยายามกลั้นน้ำตาส่วนพ่อก็พูดแค่สั้นๆว่า ลูกชายสู้ๆนะ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นรถค่อยๆเคลื่อนออกจากสถานีเหมือนกับชีวิตของเขากำลังเข้าสู่โลกใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ในช่วงสัปดาห์แรกเขาแทบไม่ได้นอนเต็มอิ่มเสียงนกหวีดตอนตีห้าเรียกให้ทุกคนลุกจากเตียง รีบจัดเตียงให้เรียบตึงจนแทบไม่มีรอยยับ ต้องวิ่งต้องฝึกต้องเรียนรู้ระเบียบวินัยทุกอย่างใหม่หมด เสียงครูฝึกตะโกนดังอยู่ตลอดบางครั้งก็เสียงดังจนแทบกลบความคิดในหัว เขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตในค่ายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เขาได้รู้จักเพื่อนใหม่มากมายจากทั่วประเทศ บางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากภาคเหนือภาคอีสานทุกคนมีเรื่องราวชีวิตที่ต่างกัน บางคนเข้ามาเพราะตั้งใจอยากเป็นทหารจริงๆ บางคนโดนจับใบแดงเหมือนเขาแต่เมื่ออยู่ด้วยกันทุกวันต้องกินข้าวโต๊ะเดียวกันต้องช่วยเหลือกันมิตรภาพก็เริ่มก่อตัวขึ้น แต่แน่นอนว่าความยากลำบากก็ยังมีอยู่เสมอ เขาต้องเจอกับอากาศร้อนจัดจนแทบเป็นลม ต้องวิ่งหลายกิโลเมตร ต้องฝึกยิงปืน ฝึกเดินป่า และเรียนรู้การอยู่รอดในสถานการณ์ต่างๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนหลายครั้งที่เขาคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงอาหารฝีมือของครอบครัวแต่ก็ต้องอดทนเพราะทุกคนรอบตัวก็กำลังผ่านสิ่งเดียวกัน เวลาผ่านไปหลายเดือนจากคนที่เคยบ่นเคยกลัวกลายเป็นคนที่เริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า ความรับผิดชอบ เขาเริ่มรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำในสิ่งที่คิดว่า ไม่มีวันทำได้ เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ได้เข้าใจคำว่าความมีระเบียบวินัย และที่สำคัญได้รู้ว่าการเป็นทหารไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การฝึกกายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องขององค์การฝึกใจด้วย วันสุดท้ายขององค์การฝึกมาถึงเขาได้รับประกาศนียบัตรรับรองว่าได้ผ่านการฝึกอย่างสมบูรณ์ เขายิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายเดือน มองรอบๆเห็นเพื่อนๆที่กลายเป็นเหมือนพี่น้องยืนอยู่ข้างๆกันทุกคนมีรอยยิ้มมีน้ำตาและมีความรู้สึกภาคภูมิใจเหมือนกัน เขาได้เรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งที่สุดในชีวิต หลังจากปลดประจำการ เขากลับบ้านพร้อมความทรงจำมากมาย ครอบครัวมาต้อนรับอย่างอบอุ่นแม่กอดแน่นน้ำตาไหลส่วนพ่อยิ้มและพูดว่า เห็นไหมลูกพ่อบอกแล้วว่ามันจะสอนอะไรหลายอย่างให้เรา เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า จริงครับพ่อผมไม่คิดเลยว่าผมจะผ่านมันมาได้ จากนั้นเขาก็เริ่มใช้ชีวิตใหม่ด้วยมุมมองที่ต่างออกไป เขาไม่ใช่คนเดิมที่เคยกลัวเคยหนีแต่เป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของชีวิตมากขึ้น เวลาผ่านไปไม่นานเขาโพสต์ภาพในโซเชียลมีเดีย ภาพตอนเขายืนในชุดทหารเต็มยศพร้อมรอยยิ้มที่ดูภูมิใจใต้ภาพมีคำบรรยายว่า เมื่อการเกณฑ์ทหารไม่ได้เป็นไปอย่างที่ผมหวังไว้ แต่กลับกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ดีที่สุด ภาพนั้นถูกแชร์ออกไปมากมายผู้คนชื่นชมบางคนก็ให้กำลังใจบางคนบอกว่าอยากให้มองมุมนี้มากขึ้น เพราะในทุกสถานการณ์มันอาจมีสิ่งดีซ่อนอยู่เสมอ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้คนอื่นที่กำลังกลัวการเกณฑ์ทหาร ให้มองเห็นว่ามันอาจไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย แต่เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่จะทำให้เราเติบโต แข็งแกร่งและเข้าใจโลกในแบบใหม่ สุดท้ายเขาพูดไว้ประโยคหนึ่งที่น่าจดจำมากกว่า ผมไม่ได้อยากเป็นทหารแต่เมื่อผมต้องเป็นผมก็ทำให้ดีที่สุดเพราะบางครั้งสิ่งที่เราไม่ได้เลือก อาจพาเราไปเจอสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็ได้ ประโยคนี้กลายเป็นคำพูดที่ผู้คนแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์มากมาย มันไม่ใช่เรื่องขององค์การบังคับหรือโชคชะตาเท่านั้น แต่มันคือเรื่องขององค์การยอมรับและเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต เรื่องราวของเขาจบลงด้วยความสงบและรอยยิ้ม เขากลับมาทำงานใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิมแต่ภายในใจไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขากลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นอดทนขึ้นและมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม เขาได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตมีเหตุผลของมัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราหวังหรือไม่หวังก็ตาม ทุกประสบการณ์ล้วนมีค่าถ้าเรารู้จักเรียนรู้จากมัน บางครั้งชีวิตก็เหมือนการจับใบดำใบแดง เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลยว่าจะได้อะไร แต่สิ่งสำคัญคือไม่ว่าเราจะได้ใบไหนเราก็ต้องใช้มันให้ดีที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่กำหนดเราไม่ใช่โชคชะตา แต่คือ ใจ ของเราเอง